นะครับ คุณหมอผลินนะครับ <laughs> เอาละแกว่งมาแล้วครับ ลวดหนึ่งเส้น เอาเลย จับ เฮ้ยเหมือนจะง่ายอยู่ตรงกลางแล้วตกใจ <laughs> ทำไงเอ้า ไม่มีที่จับเอ้า เฮือเฮือ ไม่มีที่จับเฮือ ทำไง
โอ้ย ต้องวางเพิ่มมาเดี๋ยวเชื่อ
มาได้ โอ้โหถึง
ถึงแล้วถึงแล้ว
เก่ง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 
ก้าวแรกอะมันยาก
ใครเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห
แล้วยังไงนะ ขาขวา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนสูงกว่าพื้นเท่าไหร่
โอเคได้ละได้ละ
ฮัลโหลจ้าเอ๋
ได้แล้วมาเลยมาเลย
เอามาเลยอ้าวเดี๋ยว พูดว่ามาเลยมาเลยน่ะเอาให้มันถึงนะ นะหันกลับมามองทางนี้เนี่ยจ้าเอ๋
ได้แล้วมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าอะไรแค่49เองยังกลัวขนาดนั้นจ้าเอ๋ โมจิโมเจฮัลโหล นี่ โอ้โหขนาดนั้นเชียว เอาไหมเอาไหม
มันเสียวใจหยุดก่อนหยุด
โอ้โหเอ้ยมาช่วย
โอ้ยเลยนิดนึง ใกล้ถึงแล้ว
อ่ะโอเคเอามา เอาเริ่ม
เดี๋ยวนะ ได้ละ รวบรวมสมาธิโอเค
โมจิโมจิ นี่นะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีใครอะใครอะใครอะเฮ้ยเขย่าเขย่าเฮ้ยเขย่าเฮ้ยฮ่าเฮ้ยฮ่าเฮ้ยฮ่าเฮ้ยยูฮู
มันทำไมคะ